วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซบริเวณพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยและแขวงบริคำไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งนายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวว่าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่สำคัญที่ไทยและสปป.ลาวกำลังเร่งฟื้นฟูกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างกันอย่างเต็มที่อีกครั้งหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงโดยสะพานแห่งนี้จะช่วยรองรับปริมาณการค้าระหว่างประเทศที่จะเพิ่มขึ้นและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยและตอนกลางของสปป.ลาวโดยเฉพาะระหว่างจังหวัดบึงกาฬและแขวงบริคำไซซึ่งก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศไทยและสปป.ลาวเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้นและทำให้เกิดการพัฒนาในพื้นที่และเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั้งสองฝั่ง
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเป็นโครงการยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการจะเชื่อมต่อกับสปป.ลาวและภูมิภาคอีกทั้งยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสปป.ลาวที่จะพัฒนาประเทศให้เป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญของภูมิภาคสะพานแห่งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปมาหาสู่กันง่ายขึ้นและช่วยเพิ่มทางเลือกในการคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับสปป.ลาว นอกจากนี้ยังจะช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยงในอนุภูมิภาคระหว่างไทย ลาว เวียดนาม บนเส้นทางหมายเลขแปดและสามารถเชื่อมต่อไปยังจีนได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นซึ่งก็จะทำให้การค้าขายภายในภูมิภาคคล่องตัวและเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้วย
ในส่วนของความรู้สึกประชาชนต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความดีใจที่การเดินทางจะสะดวกรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายที่สำคัญจะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้น
การเดินทางก็จะสะดวกสบายค่ะ และการไปมาหาสู่กันทั้งสองประเทศก็จะได้ง่ายขึ้น จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและการค้าขายเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น พัฒนาด้านการส่งออกสินค้าทางการเกษตร
สินค้าต่างๆที่ผ่านทางเรือเนี่ยก็จะบรรทุกได้น้อย แล้วก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการเดินทาง พอมีสะพานเนี่ยเราก็สามารถที่จะขนถ่ายได้ทีละเยอะๆ แล้วก็การเดินทางจะเร็วขึ้น ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลมุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศไทยทั้ง สี่ มิติทั้งทางบกทางรางทางน้ำและทางอากาศให้เชื่อมโยงการเดินทางสู่ภูมิภาคอาเซียนอย่างไร้รอยต่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวในภูมิภาคสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซที่จังหวัดบึงกาฬปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการก่อสร้างร้อยละห้าสิบหกคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการประชาชนของทั้งสองประเทศได้ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อมโยงด้านการขนส่งระหว่างสองประเทศ ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ที่สำคัญเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยง ห้า ประเทศ ได้แก่เมียนมา ไทย สปป.ลาว เวียดนาม และกัมพูชา นภศรแก้วคำ รายงาน